สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาทุกคนวันนี้เราจะมาต่อกันในบทที่ ห้า ครับ เรื่องปฏิบัติการคิดเชิงออกแบบนะครับ ในหลักสูตร ปวส ปีที่ สอง ครับ วิชาหลักการคิดเชิงออกแบบ และนวัตกรรมธุรกิจดิจิทัลครับ สอนโดยอาจารย์กฤติเมธ โอพั่งวิทยาลัยเทคโนโลยีวังเด็กพัฒน์อ่อนนุชบริหารหรือว่าพัฒน์แบคนะครับ ในวิชานี้ครับ ในบทนี้เราจะเรียนเรื่องของ Design Thinking in Action นะครับ แล้วเนื้อหาส่วนใหญ่นะครับ ในรายวิชานี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะตกอยู่ในบทนี้นะ ดังนั้นในบทนี้มันก็จะมีหลาย episode หน่อยนะ ก็จะมีตั้งแต่กระบวนการแรกครับ กระบวนการที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มต้นจากกระบวนการแรกนะ โดยการต่อยอดจากความรู้ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่บทที่หนึ่งครับ ในก่อนหน้านี้นะครับ เราก็เรียนมาแล้วว่าขั้นตอนในการใช้หลักการคิดเชิงออกแบบนะครับ ในเรื่องของการผลิต หรือว่าการสร้างธุรกิจด้านดิจิทัลนะครับ ในในโลกของธุรกิจเนี่ยนะก็จะมีการใช้หลักการคิดหรือว่าทฤษฎีเรื่องของการศึกษาการออกแบบ โดยการใช้ ห้า ขั้นตอนนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่อันแรกครับ <coughs> จากอันด้านซ้ายสุดนะก็คือ Empathize นะอันสีเหลืองนะ แล้วก็ตามด้วย Define นะครับ ขั้นตอนที่ สาม ก็ Ideate ขั้นตอนที่ สี่ ก็ Prototype ขั้นตอนที่ ห้า ก็ Test นะครับ ซึ่งขั้นตอนโดยปกติก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ด้านซ้ายที่เรียกว่า mindset หรือชุดทักษะนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการหรือว่าหลักการในการใช้การคิดเชิงออกแบบหรือว่า Design Thinking เนี่ยเราก็ต้องมี mindset ก่อนนะหรือว่าชุดทักษะนะซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ได้จากการรวบรวม หรือว่าสิ่งที่ได้จากการฝึกปฏิบัติประสบการณ์ของแต่ละบุคคลก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ ทีนี้ในหลักของการออกแบบนะครับ หรือว่าหลักเรื่องของชุดทักษะนะครับ ทีมหรือว่าคนที่เป็นกลุ่มคนทำหน้าที่ในการคิดเชิงออกแบบเนี่ยในการทำงานหรือการคิดเชิงออกแบบก็ต้องอาศัยชุดเครื่องมือนะครับ ที่เรียกว่า tool set แล้วก็ชุดทักษะที่เรียกว่า skill set ซึ่งเป็นองค์ประกอบพื้นฐานนะครับ สามองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เราทำความเข้าใจหรือว่านำไปสร้างเป็นกระบวนการในการคิดเชิงออกแบบอย่างมีประสิทธิภาพได้นะครับ ซึ่งโดยสรุปนะครับขั้นตอนที่ว่านั้นเนี่ยมันก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ Empathize ก็คือการทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเราจะเรียนกันในบทนี้นะครับ แล้วก็เน้นหนักกันในคาบนี้มากเป็นพิเศษนะ อันที่สองก็คือ define หมายถึงการตั้งกรอบโจทย์ อันที่สามก็คือ ideate ก็คือการสร้างความคิด อันที่สี่ครับ prototype ก็คือการสร้างตัวต้นแบบ และอันที่ห้าก็คือ test การทดสอบ ซึ่งการที่เราจะสร้างการคิด เชิงออกแบบให้เกิดประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราก็ต้องใช้กระบวนการทั้งห้ากระบวนการนั้นซึ่งโดยเริ่มแรกเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากซ้ายไปขวาเป็นแบบลำดับหรือเส้นตรง ในการทำงานแบบนี้เนี่ยมักเกิดปัญหาเพราะว่างานที่ได้เนี่ยมักไม่ตอบสนองต่อความต้องการเท่าที่ควรดังนั้นในขั้นตอนที่สาม สี่และขั้นตอนที่ห้าเนี่ยส่วนใหญ่นะครับควรจะมีการทำงานแบบวนซ้ำนะเพื่อให้ทีมงานเนี่ยได้สำรวจแล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็นำไปปรับตัวต้นแบบนะครับแล้วก็มาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ตรงต่อความต้องการของตัวเป้าหมายที่เราต้องการนะครับให้ใกล้ชิดกับสิ่งที่ กลุ่มเป้าหมายอยากได้มากที่สุดนะดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลลัพธ์ที่ได้จากการออกแบบโดยการใช้หลักการนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบสินค้าออกแบบบริการหรือว่าออกแบบกระบวนการในการให้บริการต่างๆนะครับรวมไปถึงนวัตกรรมด้วยนะ ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดออกมานะครับ ลูกค้าจะตอบสนองต่อความต้องการหรือจะซื้อสินค้าหรือจะมารับบริการตามที่เราออกแบบเอาไว้ทันทีนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราออกแบบนั้นมันตรงกับสิ่งที่ใจลูกค้าคิดเอาไว้นั่นเองนะนี่ก็คือผลประโยชน์ที่ได้จากการทำงานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับชุดเครื่องมือที่เราเรียนกันสามรูปแบบนะครับก็คือชุดทักษะเครื่องมือแล้วก็ชุดเกี่ยวกับทัศนะที่เรียกว่า mindset เนี่ยสามอย่าง ผสมผสานกันนะครับเราสามารถสร้างเครื่องมือนะเพื่อเป็นวิธีการหรือว่าเป็นอุปกรณ์มาช่วยในการศึกษาหรือว่านำไปใช้กับโครงการได้ทุกรูปแบบนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะประยุกต์ใช้กับงานรูปแบบไหนนะก็จะมีโครงสร้างคล้ายๆกันแล้วก็จะมีการนำไปดัดแปลงหรือว่าเปลี่ยนไปตามรูปแบบเดิมรูปแบบใหม่ที่มีการนำไปใช้นะครับ จากรูปเดิมนะครับมันก็จะเริ่มต้นจากซ้ายไปขวา แต่เมื่อมีการ ทำ ปฏิบัติหรือว่าเอาหลักทฤษฎีเนี่ยเอาไปใช้งานจริงนะครับมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือการวนซ้ำหมายความว่าเมื่อเราทำ Empathize ทำ Define ไปแล้วนะครับ เราก็สามารถย้อนกลับไป Empathize ใหม่แล้วก็ Define ใหม่อีกรอบก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่สองขั้นตอนแรกเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะมีปัญหามากก็คือในขั้นตอนที่สาม สี่ ห้านะครับเนื่องจากว่าสิ่งที่เราสร้างออกมาเป็นตัวต้นแบบแล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใกล้เคียงกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการอาจจะต้องมีการตัดอะไรบางอย่างออกอาจจะต้องมีเพิ่มสิ่งอะไรเข้าไปนะครับอาจจะมีการดัดแปลงมีการปรับปรุงอะไรบางส่วนนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าไปทดสอบหรือว่าได้ลงมือใช้งานจริงๆนะครับถึงจะรู้ว่าสิ่งที่เราออกแบบนั้นมันใช้งานได้หรือไม่ได้ยังไงนะ มันก็เลยเป็นลักษณะการทำงานแบบวนซ้ำนะครับ ในขั้นตอนที่ สาม สี่ ห้า นะ ดังนั้นในวันนี้ครับเราจะเรียนกันในบทที่หนึ่งนะในเรื่องแรกนะครับ ในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของ Empathize Empathize หมายหมายความตามความหมายนะครับ ก็จะหมายถึงการสร้างความเข้าใจของกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้งเป็นเรื่องแรกนะครับ ในหัวข้อสำหรับในบทนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ ทดลองทำ try it นะครับ การไตร่ตรองผลหรือ reflection เลือกเก็บข้อมูลจากคนที่น่าสนใจนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นได้ยังไง โดยการใช้วิธีการสัมภาษณ์นะภาษาอังกฤษใช้คำว่า tell me แล้วก็ทำให้ดูหน่อยก็จะเป็นการสังเกตใช้ show me และสุดท้ายก็คือการเก็บข้อมูลลองทำหรือการไปฝังตัวก็คือไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ ก็คือ immersion นั่นเองนะครับ คราวนี้ก่อนอื่นนะครับที่เราจะเข้าสู่เรื่องอื่นๆในขั้นตอนของ Empathize เนี่ยเรามาดูความหมายก่อนครับว่า Empathize เนี่ยมีความหมายว่าอะไรนะครับ Empathize เนี่ยมีความหมายว่าการสร้างความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้งนะครับ หรือ คำว่า Empathize เนี่ยมันมาจากภาษาเยอรมันนะ มันก็จะมีความหมายว่าเข้าใจหรือว่า เห็นอกเห็นใจก็ได้นะครับ หรือเหมือนหมาย ตาม สำนวนไทยเนี่ยก็คือเข้าอกเข้าใจนะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรา ไอ้ใจเขาเนี่ยก็คือความเข้าใจหรือว่าความต้องการของกลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้านั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจะต้องมีวิธีการในการล่วงรู้ให้ได้ครับว่าไอ้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยหรือว่าคนที่จะมาซื้อสินค้าของเราเนี่ยเขาต้องการอะไรจริงๆ นะโดยเฉพาะสินค้าที่กำลังจะอิ่มตัว หมายความว่าสินค้าที่ตอนนี้เนี่ยยอดขายมันเยอะอยู่แล้ว แต่มันจะค่อยๆลดลงนะตามหลักทั่วไปของการซื้อขายสินค้าโดยปกตินะครับ เมื่อมันค่อยๆลดลงเนี่ยยอดขายหรือกำไรมันก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้นเราจะมีวิธีการแบบไหนครับ หรือว่าหลักการคิดเชิงออกแบบอะไรที่จะมาช่วยได้ก็คือ การเข้าใจถึงเป้าหมายของลูกค้านั่นเองนะว่าเขาต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างไรนะ อีกอย่างนะครับสำหรับกรณีศึกษาที่บางคนกำลังเริ่มต้นทำธุรกิจแต่ยังไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นทำอะไรดี เราอาจจะรู้ว่าเราขาย กาแฟเก่งทำอร่อยก็จริง แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าจะมาซื้อกาแฟที่เราทำ เราจะทำยังไงให้เป็นการดึงดูดความต้องการของลูกค้าตรงกับเป้าหมาย ตรงกับสิ่งที่ต้องการลูกค้าต้องการจริงๆนะครับ เราจะเปิดร้าน ตรงไหน เราจะขายสินค้าอะไร เราจะทำสัญลักษณ์หรือว่าให้โปรโมชั่นตั้งราคายังไงดีนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่ หลายๆบริษัทกำลังพบเจออยู่เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้สิ่งที่จะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะให้แนวคิดเอาไว้เริ่มต้นก่อนที่เราจะไปศึกษาเรื่องของเครื่องมือนะครับที่จะช่วยให้การเรียนหรือว่าการทำความเข้าใจในเนื้อหาเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นเนี่ยให้เราไปดูโฆษณานะครับ โฆษณาที่อยู่ในทีวีหรือว่าอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับโดยทั่วไปนะครับทุกๆสามสิบนาทีเนี่ยมันจะมีโฆษณาอยู่นะพวกคล้ายๆกับทีวีไดเรกนะครับหมายความว่าในขณะที่เขากำลังขายสินค้าอยู่เนี่ยสิ่งที่เขากำลังทำเป็นประจำก็คือ บอกให้ลูกค้ารู้ว่าสินค้าหรือบริการของเขาเนี่ยดียังไง นะ แต่การทำแบบนี้เนี่ยใครๆก็ทำได้ครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าของบริษัทไหนโรงงานไหนร้านค้าไหนสถาบันไหนไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศสามารถทำได้หมดเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสินค้าของเขาเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรนะมันทำอะไรได้บ้างมันดียังไงนะแต่สิ่งที่อยากจะให้เรามองกลับ กลับมานะครับโดยการใช้หลักของการออกแบบเชิง ในนวัตกรรมเนี่ย วิธีการในการทำความเข้าใจก็คือเราจะต้องอธิบายให้ลูกค้ารู้ว่าสินค้าของเราเนี่ยมันทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับประโยชน์อะไรมากกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะเราเรียกว่าการให้คุณค่ากับลูกค้าเป็นอันดับแรกแล้วค่อยบอกว่าสินค้าเราดียังไงนะครับดังนั้น เมื่อไหร่ก็ตามครับที่นักศึกษาได้ไปอยู่ในกิจการหรือว่าไปอยู่ในกิจกรรมร้านค้าโรงงานหรือบริษัทอะไรก็ตามที่ต้องมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษาคิดถึงคำพูดอันนี้ครับเป็นคำพูดแรกเลยนะว่าอย่าบอกลูกค้าว่าสินค้าเราดียังไงให้เราบอกลูกค้าว่าลูกค้าจะได้ประโยชน์หรือมีคุณค่าอะไรเพิ่มขึ้นเมื่อได้สินค้าเราไป นะในทางกลับกันครับลูกค้าเนี่ยเขาก็จะมองเห็นแล้วครับว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยเราไม่ได้ต้องการขายสินค้าอย่างเดียวครับแต่เราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกสบายขึ้นรู้สึกดีขึ้นมีความปลอดภัยมากขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะสุขภาพดีขึ้นอย่างเงี้ยเราเรียกว่าวิธีการนำเสนอสินค้าในรูปแบบใหม่นะครับอย่าพยายามใช้แบบเดิมนะดังนั้นใครที่เรียนรายวิชานี้แล้วอย่าลืมเอาไปใช้ประโยชน์ด้วยกันนะครับ ต่อมาครับในการที่เราจะรวบรวมเอาความรู้หรือว่าความเข้าใจ เพื่อที่จะไปสืบเสาะให้รู้ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไรจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมีทักษะครับเราเรียกว่าชุดทักษะนะหรือเรียกว่าชุดทักษะการวิเคราะห์เชิงออกแบบก็ได้นะครับที่เราเรียนกันมีอยู่สามตัวนะโอเคทีนี้เมื่อเราได้ใช้ชุดทักษะนั้นเรียบร้อยแล้วครับสิ่งที่เราต้องการหรือต้องทำความเข้าใจก็คือความรู้สึกนึกคิดของกลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้า ทัศนคติ ค่านิยม ความเชื่อ ปัจจัยการช่วยในการตัดสินใจ ปัญหาความต้องการที่ยังไม่ได้รับการตอบสนอง หรือที่เรียกว่า unmet needs นะ ข้อมูลที่ได้จากขั้นตอนเหล่านี้นะครับ มีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น และเป็นการสร้างโอกาสทางธุรกิจ นะสร้างโอกาสให้เกิดเป็นการ ประดิษฐ์หรือสร้างดัดแปลงสิ่งเก่าสร้างสิ่งใหม่ เราเรียกว่านวัตกรรมนะครับ เพื่อตอบสนอง เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา เพื่อทำให้ความต้องการของลูกค้าเนี่ย หายไปเพื่อให้ต้องการของลูกค้าเนี่ยได้รับการตอบสนองนะปัญหาของลูกค้าหายไปนะเราเรียกว่าการสร้างนวัตกรรมที่มีคุณค่าอย่างแท้จริงหรือ value innovation นั่นเองนะครับ โอเคเรามาดูกลุ่มแรกครับ เนื้อหาอันแรกก็คือ try it หรือลองทำนะครับ ลองทดลองทำนะ เริ่มต้นแรกครับ อาจารย์อยากจะชวนนักศึกษามาเริ่มต้นทำความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องมือนะครับ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะมีแนวทางในการศึกษาถึงสิ่งที่ลูกค้าต้องการมากยิ่งขึ้นครับ เรามาดูกรณีศึกษาอันนี้ครับ โอเค มาดูที่คำว่าภารกิจด้านบนครับ เราเรียกว่าการออกแบบสิ่งที่เป็นประโยชน์นะลองดูโจทย์นะ ให้ออกแบบสิ่งที่มีประโยชน์ และมีความหมาย หรือมีคุณค่า ต่อเพื่อน เริ่มจากการสร้างความเข้าใจ ร่วมรู้สึก empathy นะโอเค ทีนี้ในในขั้นตอนแรกนะ empathy หรือ empathize คืออันเดียวกันนะครับ ก็คือการที่เราเข้าใจหรือว่ารู้จริงๆว่าลูกค้าต้องการอะไรนะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะ โอเค เรามาเริ่มต้นจากคำแรกครับ หัวข้อแรกที่เราต้องทำก็คือ tell me นะเราหลังจากที่เราได้โจทย์มาแล้วครับ กรณีศึกษาก็คือเราจะทำกรณีศึกษาเกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์นะครับ เริ่มต้นหัวข้อคือให้ลูกค้าเนี่ย tell me คือเล่าให้ฟังหน่อยว่า ให้เพื่อนแนะนำตัวนะครับ ผ่านเรื่องราวการใช้กระเป๋าสตางค์นะลองดูซิว่า กระเป๋าสตางค์ของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยที่เราคัดเลือกมาแล้วเนี่ยเขามีความสนใจเขามีความตระหนักหรือเขามีมีประสบการณ์ หรือว่ามีการใช้งานกระเป๋าสตางค์อย่างไรให้ก็ให้เขาเล่าเปิดกว้างนะครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญนะครับ ให้นักเรียนนักศึกษาดูด้านล่างนะ ก็คือส่วนอันนี้ครับ ส่วนอันนี้เราเรียกว่าประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ที่ได้จากการฟัง นะที่ลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายเล่าให้ฟังนะ อันดับแรกครับ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง อันดับที่หนึ่งก็คือความรู้สึกนึกคิด นะและอันที่สองก็คือทัศนคติที่อยู่เบื้องหลังของการกระทำจากเรื่องเล่าอันนี้ครับ นะเราต้องใช้ความเข้าใจหรือว่าพยายาม ฟังสิ่งที่ลูกค้าพูดให้ได้มากที่สุดนะครับว่าเขาเนี่ยพยายามสื่อสารเรื่องอะไรออกมาก่อนนะนี่ก็คือเป็นประการด่านแรกนะครับถ้าหากเราทำเริ่มต้น พยายามสื่อสารหรือว่าสร้างความเป็นมิตรให้กับผู้ที่ตอบคำถามหรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกมาเนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับมันจะเป็นการเปิดประตูเข้าสู่เรื่องต่อไปนะครับเรื่องที่สองที่อาจารย์พูดถึงก็คือ อันนี้ครับ Show me นะ Show me ก็คือทำให้ดูหน่อย นะต่อเนื่องจาก Tell me ก็คือเล่าให้ฟังหน่อยนะครับลองให้เพื่อนเล่าพร้อมสาธิตการใช้และ เปิดกระเป๋าสตางค์ให้ดูการจัดเก็บของข้างในให้หน่อยนะครับทีนี้ดูในกล่องสีเทาด้านบนนะครับที่เป็นกล่องใหญ่ๆนะ เราอาจจะใช้วิธีการบันทึกหรือการวาดภาพหรือว่าเขียนเลคเชอร์ลงไปก็ได้นะครับแล้วแต่วิธีการบันทึกของนักศึกษาเองนะว่าผู้ที่สัมภาษณ์ซึ่งเป็นคนเก็บข้อมูลเนี่ยเขาจะใช้วิธีไหนนะขึ้นอยู่กับความถนัดนะทีนี้สิ่งที่อยากจะให้เรา ทำความเข้าใจหรือว่าเป็นสิ่งที่สังเกตนะครับเริ่มต้นก็คือเราต้องหาวิธีการแก้ปัญหาที่คิดขึ้นเอง ดูซิว่าเขาแก้ปัญหา เขาใช้หลักอะไรในการแก้ไขปัญหาของเขาบ้างนะครับอันที่สองก็คือการเปลี่ยนวัตถุประสงค์การใช้งาน โดยปกติแล้วกระเป๋าสตางค์ก็เอาไว้ทำอะไรครับไว้เก็บเงินเก็บบัตรเครดิตบัตรเดบิตบัตรประชาชนถูกไหมแต่ในบางกรณีครับ มันอาจจะไม่ได้เก็บแค่กระเป๋า เก็บแค่เงินหรือว่าบัตรอย่างเดียวนะอาจจะเก็บพวกใบเสร็จ นะใบเสร็จที่เรากดตู้ เอ ที เอ็ม หรือว่าคูปองส่วนลดก็ได้นะครับหรือว่า บัตรสมาชิก ต่างๆที่ใช้บ่อยๆนะการเรียงลำดับ บัตรที่อยู่ข้างในด้วยให้ใช้ง่ายด้วยอันนี้ก็คือ สิ่งที่เราควรจะสังเกตนะอันต่อไปครับก็คือร่องรอยความสึกหรอของการใช้งานนะครับอันต่อไปก็คือ ความอึดอัดข้องใจที่เกิดขึ้นจากการสาธิตในการใช้งานครั้งนี้นะแล้วก็ความสับสน มันก็คือเราต้องคอยสังเกตว่า เราอยากให้เขา โชว์มีเนี่ยเขาสาธิตการใช้งานกระเป๋าสตางค์เนี่ยเราก็ต้องดูว่าเขาเกิดปัญหาอะไรนะทำซ้ำๆสองรอบสามรอบดูหลายๆคนนะแล้วก็สรุปมา สุดท้ายครับด้านล่างก็คือให้เราดูว่าประเด็นที่เราสนใจเนี่ยอาจารย์จะอยากจะชี้ให้เราเห็นอยู่สามประเด็นนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจพร้อมกันถือว่าเป็นประสบการณ์แลกเปลี่ยนก็คือสิ่งที่ พูดว่าจะทำหรืออยากทำแต่ทำไม่ได้ มีคำพูดเหล่านี้หลุดออกมาบ้างไหม ถ้าหากมีคำพูดเหล่านี้หลุดออกมา ให้เรายิ้มได้เลยว่ามันเป็นช่องทางในการขายสินค้าเราแน่นอนนะครับ มันเป็นช่องทางในการออกแบบสินค้าเพื่อขายสินค้าหรือปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเราให้ตรงกับความต้องการ สิ่งเหล่านี้ที่เราเกิดขึ้นเราเรียกว่า pain point หรืออาจจะหมายถึงปัญหาก็ได้นะครับ อันต่อมาครับ สิ่งที่จะชวนให้เราทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งก็คือสิ่งที่ทำตรงข้ามกับคำพูด ลองสังเกตนะครับว่า กลุ่มลูกค้าที่เราทำให้เขาสาธิตเนี่ยที่เรานำมาเนี่ยมีใครบ้างครับ มีคนไหนบ้างที่ทำกับสิ่งที่พูดเนี่ยต่างกัน นะถ้าหากพูดว่าใช้กระเป๋าสตางค์อันนี้เนี่ยโอ้โหทำไมใช้งานง่ายมาก แต่พอใช้งานจริงๆแล้วหยิบหาบัตรก็ยาก หยิบเงินออกมาก็ใช้เวลาในการแกวกกวาหาเงินออกมาเนี่ยก็ใช้เวลานานนะครับ อยากจะหยิบบัตรประชาชนกว่าจะดึงออกมาเนี่ยก็ใช้เวลานานนะ ติดหนึบอยู่นะ ทีนี้วิธีการเนี่ยเราต้องหา pain point ให้เจอนะว่ามีใครบ้างเกิดปัญหานี้นะครับ อย่างที่อาจารย์เคยบอกไปนะ การเก็บรวบรวมข้อมูลไม่ได้เก็บจากบุคคลคนเดียวนะครับ เก็บจากคนหลายๆคนนะ ต่อมาครับ อันที่สามก็คือความยากลำบากในการทำความ ทำตามเป้าหมาย เป้าหมายของกระเป๋าสตางค์คืออะไร ก็คือเก็บเงินนะครับ แต่ทีนี้มันยากไหมในการเก็บเอาเงินไปใส่ในกระเป๋า เอาเงินออก เอาบัตร เอาเอกสารสำคัญใส่ในกระเป๋ากางเกง กระเป๋าหน้าข้างกระเป๋าหลังนะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรบ้างในระหว่างนั้นมีความยากลำบากเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าหากมี ก็ให้ยิ้มอีกรอบหนึ่งว่าแสดงว่าเรามีโอกาสทำธุรกิจแล้วนะครับ นี่ก็คือวิธีการในการหาข้อมูลแบบที่สอง โชว์มี แบบที่สามครับ เป็นเครื่องมือที่สามเรียกว่า Dig Keeper นะ Keeper แปลว่าการเจาะลึกนะ ลงไปลึกๆนะ นะ เลิก ตามเรื่องกระเป๋าสตางค์และเราไม่ถามและเรื่องของกระเป๋าสตางค์นะ เราเปลี่ยนมาเป็นถามเจาะลึกต่อยอดเรื่องที่เราสนใจจากเพื่อนของเรานะ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็คือเพื่อนนะครับ เป็นกรณีศึกษานะ กรณีศึกษาคือเพื่อนนะ โอเค ทีนี้เรามาดู เหตุการณ์ที่มีการบันทึกเอาไว้บ้างนะครับ อาจจะถามเจาะลึกเพื่อให้เราเข้าใจในเรื่องต่อไปนี้นะ ยกตัวอย่างก็คือปัจจัยหรือสิ่งที่กระตุ้นให้อยากทำพฤติกรรมบางอย่าง มีอะไรบ้างนะ อุปสรรคที่ทำให้ไม่อยากทำหรือทำไม่ได้ อันที่สามครับ ความอึดอัดข้องใจมีไหม ความสับสน เหตุผลเบื้องต้นหลังจากกระทำสิ่งต่างๆแล้ว นี่ก็คือสิ่งที่จะต้องบันทึกและก็พยายามหาให้เจอนะ เมื่อมีการเก็บรวบรวมข้อมูล ทีนี้สิ่งที่เราควรจะทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งก็คือให้ความสำคัญมันมากๆนะครับ มีอยู่สามประเด็นเช่นเดิมเหมือนกับกล่องที่แล้วนะ อันที่หนึ่งก็คือความต้องการที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองมีบ้างไหมครับ ที่เราไปรวบรวมมามีบ้างไหมโอเค อันต่อมาครับ คุณค่า ความหมาย ความรู้สึกนึกคิด เบื้องหลังการกระทำอันนี้เราต้องมองสีหน้าให้ออกนะ ปากบอกว่าใช้ง่ายใช้ง่าย ดีดีดีแต่ว่าขมวดคิ้วตลอดเวลาคิ้วเป็นโบตลอดเวลานั่นแสดงว่าการกระทำกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในใจเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะครับ เราต้องใช้วิธีการถามรูปแบบอื่นหรือตั้งคำถามอีกเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เขาไม่พอใจจริงๆนั้นคืออะไร ถ้าหากเราแก้สิ่งที่ไม่พอใจนั้นได้ เราสามารถออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่แก้ปัญหาเหล่านั้นได้ ไม่ว่าเราจะขายสินค้าในในรุ่นไหนก็ตามนะครับ สินค้าเราเนี่ยก็จะมีคนซื้อเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ ไม่ตกกระแสแน่นอนนะ อันที่สามครับก็คือสิ่งที่อยากเป็น อยากมี อยากรู้สึก อยากให้คนอื่นมองว่าเป็นนะเช่นใช้กระเป๋าสตางค์รุ่นนี้แล้วพอเปิดออกมาปุ๊บมีแต่คนถามว่ายี่ห้ออะไรซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่ ตรงกันข้ามอีกคนอาจจะดึงกระเป๋าสตางค์ออกมาจากกางเกงแล้วมีแต่คนถามว่า กระเป๋านี้ได้จากที่ไหนมาทำไมดูเก่าจังเลยทำไมดูสีซีดจังเลยทำไมดูไม่โนเนมจังเลยนะนี่ก็คือสิ่งที่คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นนะมันก็จะกลายมาเป็นปัจจัยครับที่ทำให้เราเข้าใจถึงความต้องการหรือว่าสิ่งที่ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของเราเนี่ยไม่ตรงกับความต้องการของลูกค้าและเราจะได้แก้ไขมันได้ถูกต้องนั่นเองนะครับ ทีนี้เรื่องสุดท้ายก็คือกล่องที่สี่เรียกว่า reflection หมายถึงการใช้วิธีการเก็บข้อมูลที่ต่างกันนะครับแล้วดูซิว่าผลที่ได้ทั้งสามแบบที่เรา ที่เราที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อสาม สามอันแรกเห็นไหมครับกล่องที่หนึ่ง tell me กล่องที่สอง show me กล่องที่สาม dig deeper นะ ลองเล่าให้ฟังลองทำให้ดูลองเจาะลึกดูนะครับว่ามันมีสิ่งอะไรบ้างที่เราให้เราเข้าใจลูกค้าสิ่งอะไรบ้างครับที่ทำให้เรารู้ข้อจำกัดของผลิตภัณฑ์หรือว่าบริการของเราได้บ้างนี่ก็คือการเปรียบเทียบกันนะครับดังนั้นหนึ่ง สอง สามรวมกันแล้วเปรียบเทียบแล้วลองหาว่าอะไรบ้างครับที่มันดีเหมือนกัน อะไรบ้างครับที่มันเป็นข้อเสียหรือข้อจำกัดเหมือนเหมือนกันจากทั้งสามกล่องที่เราได้ศึกษามาเบื้องต้น นี่ก็คือกล่องเครื่องมือครับที่จะเป็นแนวทางในการใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล หรือว่าเพื่อให้เราสามารถร่วงรู้ให้ได้ว่าลูกค้าต้องการอะไรจริงๆนะครับ เรื่องต่อมาครับก็คือ reflection นะครับ การไตร่ตรองผลนั่นเองนะ การไตร่ตรองผลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่อยู่ภายในบุคคลหรือคนที่เป็นกลุ่มลูกค้าเนี่ยอยู่สามทิศทางด้วยกัน สี่ทิศทางด้วยกันนะครับ ทิศทางแรกก็คือได้มาจากการพูดการสนทนา ได้มาจากการคิดนะการวิเคราะห์หรือว่าจากประสบการณ์ ได้จากความรู้สึก แล้วก็เกิดขึ้นจากการลงมือทำนั่นเองนะ ดังนั้นไม่ว่าอะไรที่เราสามารถจับจุดหรือจับประเด็นทั้งสี่กลุ่มนี้ได้นะครับ เราก็จะทำให้เราหาความต้องการของลูกค้าได้ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้เราอยากจะรู้แล้วว่าการที่เราสัมภาษณ์ การที่เราสังเกตจากกล่องตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เป็นกรณีศึกษากระเป๋าสตางค์เนี่ย เราจะกระตุ้นยังไงครับ ให้กลุ่มลูกค้าที่เราเลือกมาเนี่ย ห้าคน สิบคน ร้อยคนเนี่ยว่าเล่าเรื่องให้ตรงกับความความทรงจำของเขาให้ได้มากที่สุด ตรงกับสิ่งที่เราอยากจะได้มากที่สุด ละเอียดมากที่สุดนะ ให้มีความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดนะ ทีนี้หลังจากที่เราได้ทำการสัมภาษณ์สังเกตแล้วเบื้องต้นเนี่ย เราก็ต้องคอยสังเกตต่ออีกว่าไอ้ผู้ใช้คนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ย ถ้าหากมันเกิดเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างนะครับ หรือว่าเราอาจจะจำลองเหตุการณ์ เช่น ลองเอากระเป๋าสตางค์ไปใช้ในร้านอาหาร ในโรงอาหาร ในภัตตาคาร ใช้กระเป๋าสตางค์เมื่อ อ่า เราต้อง อ่า ลงจากรถเมล์ ลงจากรถแท็กซี่ แล้วต้องจ่าย จ่ายเงินให้กับ อ่า ร้านค้าต่างๆเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์สะดุดอะไรบ้างนะ เราก็อาจจะต้องมีทีมงานที่คอยในการเก็บหรือว่าคอยสังเกตเหตุการณ์หรือบันทึกเอาไว้เพื่อดูว่า pain point หรือเหตุการณ์อะไรบ้างครับ ที่ทำให้ลูกค้าเกิดความไม่สะดวก ไม่ดี ไม่พึงพอใจนะ หรือว่ามีอะไรบ้างที่ลูกค้าอยากจะให้มันดีขึ้น อยากจะให้มันมี อยากจะให้มันได้ อยากจะให้มันเกิดนะ นี่ก็คือวิธีการในการรวบรวมข้อมูลเป็นกรณีศึกษานะครับ เราควรจะถามเริ่มต้นจากคำถามกว้างๆ แล้วค่อยลงลึกลงไปในรายละเอียดนะครับ นอกจากการที่เราให้กลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเล่าถึงปัญหาในการใช้จ่ายเงินผ่านกระเป๋าสตางค์ที่เป็นกรณีศึกษาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะใช้วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลในการสอบถามโดยการใช้สื่อเทคโนโลยี เช่นผ่านทางแอป ไลน์ ผ่านทาง Facebook นะ หรือใช้ผ่านทางอีเมลก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการคอยตรวจสอบหรือว่าคอยสังเกตได้โดยตรงทุกๆครั้งก็ได้นะ แต่ก็พยายามใช้เวลาหรือว่าหาข้อที่มัน อยู่ตรงกลางที่สุดนะครับ ไม่ทำให้เกิดความอึดอัดกับกลุ่มตัวอย่างนะ โอเค ทีนี้วิธีการในการสร้างความเข้าใจหรือว่าให้ลูกให้ ตัวบริษัทหรือว่าตัวเจ้าของแบรนด์เจ้าของผู้ออกแบบเนี่ยเข้าใจถึงว่าลูกค้าเนี่ย มีความต้องการอย่างลึกซึ้งในสินค้าของเราอย่างไร มีความปรารถนาที่อยากจะได้อะไรจากสินค้าของเราเพิ่มอีกบ้าง หรือสินค้าของเราในตอนนี้เนี่ยอัน ข้อไหนตรงไหนไม่ดีไม่ดียังไง นะบางอย่างในลูกค้าบอกโดยตรงไม่ได้ เพราะเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหา ใช้จนชินชินจนไม่รู้ว่ามันไม่ดียังไง แต่คนที่มีหลักการคิดเชิงออกแบบ หรือการใช้แนวคิดเหล่านี้เนี่ยครับ เราสามารถ มีเครื่องมือที่จะช่วยให้เราสังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับ เริ่มต้นนะครับ สิ่งที่อาจจะเป็นเป้าหมายสำคัญในขั้นตอนนี้เนี่ยก็คือการเข้าใจถึงเหตุผล เข้าใจถึงคุณค่า เข้าใจถึงทัศนคติเบื้องลึกของการกระทำ การระบุคุณค่าของปัญหา นะการระบุคุณค่าของผลิตภัณฑ์นะครับ ปัญหาใหม่ๆ นะความต้องการที่ยังไม่ได้รับ การตอบสนองนะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะกลายมาเป็นโจทย์นะครับ ที่จะทำให้เรานำไปสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ เอาไปนำไปแก้ไขเป็นสินค้า เอา ไปนำไปแก้ไขผลิตภัณฑ์บริการของเราให้มันดียิ่งขึ้น หรือเปลี่ยนไปจากเดิมก็ได้ เพื่อตอบสนองต่อกลุ่มเป้าหมายใหม่ เพื่อตอบสนองต่อกลุ่มเป้าหมายเดิม ให้กลับมาซื้อสินค้าของเรา หรือว่ากลับมาใช้บริการของเราก็ได้นะครับ นี่ก็คือจุดประสงค์หรือเป้าหมายสำคัญ และก็กลายมาเป็น วิธีการสำคัญที่สุดนะครับสำหรับการ ตอบหาความต้องการของลูกค้าให้ได้นะ